ใช่ไหม
เนี่ยได้มีรายได้เพื่อที่จะได้ไปดูแลครอบครัวในช่วงของเดือนรอมฎอน
อัลฮัมดุลิลละห์
นายกบอกวันนี้ได้แค่นี้ไปก่อน
เวลาละศีลอดนะครับ ทางวัดนี้ถือว่าเป็น
วัดเก่าแก่
สุสานที่สำคัญนะครับมี ท่านดร.สุรินทร์พิสุวรรณ
อาจารย์ยะฮยาลาตีฟี
ครับ
แล้วก็คนผู้หลักผู้ใหญ่ระดับคนอาเลมเก่าๆหลายร้อยปีนะฮะ
ครับผม
ไปซื้อน้ำมาเลย
230 40 กว่าปีแล้ว
ทำดีแล้วครับ
อพยพมาจากกรือเซะปัตตานีนะฮะ
เปลี่ยนน้ำเปล่าไว้เลย
ก็แม้แต่
น้ำสีแล้วกัน
พ่อแม่นายกก็ฝังที่นี่หมดฮะพี่ป้าน้าอา ลูกชายนายกภรรยานายกฝังที่นี่หมด
ขอสัมภาษณ์ต่อนะ ซียรอเสร็จสัมภาษณ์ต่อ
นะฮะโดยเฉพาะดร.สุรินทร์ พิศวรรณเลขาธิการอาเซียนเนี่ย
เราก็จะไปซิยาเราะห์กุโบร์ของท่านดร.สุรินทร์แล้วก็
ก็ตั้งแต่ปี
อันพอดี
นั่งนะคุยถึงประวัติของมัสยิดท่าอิฐกัน
ได้
นะครับก่อนที่จะได้เวลาละศีลอด
ซื้อน้ำไม่ขอน้ำเปล่า
ครับ
ที่ท่าอิฐนะครับวันนี้เวลาละศีลอด
6:30
6:30 แล้วก็29 นาทีโดยประมาณนะครับเดี๋ยวทีมงานลองเช็คดูนะครับ
โดยประมาณ
18:29 น.นะครับ 18:29 น.นะครับเดี๋ยว
ไปทางนี้ออกมานิดนึง
เดิน ทางนี้นะครับโอเคครับผม
เดี๋ยวสะดวกกว่า
นี่ครับ นี่อาคารมัสยิด นะครับอยู่ชายแม่น้ำเจ้าพระยา อัสสลามุอะลัยกุมดาระกัมมุมินาอินนาอินชาอัลลอฮุบิกุมลาฮิกูน ครับนี่คือกูโบของมัสยิดท่าอิฐนะครับ ที่มัสยิดท่าอิฐนี่มีกูโบหลายที่ไหมครับ
มี3ที่ฮะ
มี3ที่นะครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่จะที่นี่
วันนี้ก่อนที่จะได้เดินตลาดนี้นะครับก็จะเห็นว่าทาง ผู้ใหญ่หมู่10นะครับก็ได้นำไปชมกูโบเก่าแก่ อีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นกูโบที่อยู่ติดกับมัสยิดท่าอิฐเลย
ครับนี่ติดเลยเก่าแก่
นะครับ ในช่วงเย็นที่มัสยิดท่าอิฐก็จะมีการจัดรายการเสียงตามสายด้วย
ครับ
ใช่ไหมครับ
โดยผู้รู้ศาสนา
ครับที่นี่ก็ถือว่าเป็น
ตั้งแต่ แหล่ง
แหล่งเป็นชุมชนเป็นกำปงของผู้รู้
ผู้ รู้มาก
ศาสนา
จบนอกและ30-40 คนกว่า จบจากอัซฮัรมะดีนะห์จอร์แดน
ครับผม ครับ
จนแทบจะเดินชนกัน จริงๆนะ
<laughs> ครับผมครับผม ก็ถือว่าเป็นกำปงแหล่งคนรู้นะครับอุลามะภาคกลางนะครับต้องที่ตำบลท่าอิฐชุมชนแห่งนี้นะครับ บรรยากาศช่วงนี้แดดร่ม ลมตก ครับท่านผู้ชมครับสามารถที่จะคอมเมนต์นะครับ มายังทีมงานของเราได้นะครับ
อันนี้ดร.สุนิธิสุวรรณ
ว่ารอมฎอนสัญจร Ameer Channel นั้นจะให้ เดินทาง สัญจรไปที่ไหนอย่างไรนะครับ ทางนู้นครับ
เอาตรงนี้ก็ได้นั่งตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวนั่งเลยครับ
นะ
นั่งตรงนี้ ครับ อันนี้เป็นกูโบของท่าน
นี่แหละ ท่านเลขาธิการอาเซียน
อันนี้กูโบของท่านเลขาธิการอาเซียน นะครับ
สลามอะ
อัลฟาติฮะฮ์ อูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัรเราะห์มานิรเราะฮีม อียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีน
إياك
อิศรอฏัลมุสตะกีม
صراط الذين أنعمت
ศรอฏัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม ฆอยริลมัฆฎูบิอะลัยฮิมวะลดอลลีน
عليهم
อามีน
เดี๋ยวผู้ล่วงลับทั้งหมด
อัลลอฮุมะฆฟิรละฮุมวะรฮัมฮุมวะอาฟิฮิมวะอฟุอันฮุม ครับอามีนยารอบบัลอาลามีนครับเราก็ซิยารอบกูโบสกันนะครับอุทิศส่วนกุศล ให้กับผู้ที่ได้ล่วงลับไปทั้งหมดนะครับ
จ้ะไม่สั่ง ทานอาหาร
ครับในช่วงนี้ เป็นช่วงที่เรานั้นนะครับเดินตลาด นะครับถือว่าช้อปปิ้งในส่วนของ
เอามานั่ง
รอมฎอนเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านจะเห็นว่า ตลาด halal รอมฎอนที่ชุมชนท่าอิฐแห่งนี้นะครับเป็นตลาดนัดที่ มากมายไปด้วยกับร้านค้านะครับแล้วก็มีสินค้าที่หลากหลาย
เพมาเอานั่นเอาบดินมานี่
เลยทีเดียวเลยนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมกันนะครับในการช็อปเลือกซื้ออาหารที่ชุมชนท่าอิฐได้นะครับท่านเข้ามาจากถนนรัตนทิเบศนะครับเข้ามาในซอยท่าอิฐนะครับพิกัดนั้นท่านก็พิมพ์คำว่ามัสยิดท่าอิฐ
เดี๋ยว ใช่
นะครับก็จะมาถึงที่นี่นะครับสถานที่จอดรถนั้นก็สะดวกสบายจอดที่โรงเรียนดารุณอมานนะครับหรือสถานที่ใกล้เคียงนะครับท่านก็จะได้รับความสะดวกเดินทางมาช็อปในเรื่องของอาหารนะครับ halal นะครับนำไปเก็บไว้ทำเป็นในส่วนของอาหาร รอบดึกอันนี้ได้เลยนะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นได้ชมกันเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับท่านนายก
หลาน
ปรีดา เชื้อผู้ดีนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐที่ปรึกษาของท่านจุฬาราชมนตรีนะครับ
ไปเอาเนื้อมา 3แพ็คเดี๋ยวค่อยคิดนะต้นดี
แล้วก็ท่าน ผู้ใหญ่นะครับลูกมานท่าอิฐ
สามถุงเดี๋ยวหน่อยหลานเนี่ย
ผู้ใหญ่หมู่10 นะครับมัสยิดแห่งนี้ก็อยู่ในเขตรับผิดชอบของทางด้านผู้ใหญ่ลูกมานท่าอิฐ
ครับ muslim
ก็จะได้พูดคุยกันณช่วงเวลานี้จนถึงเวลาละศีลอดนะครับ 18:29 น.
ครับ
มีเวลาอีกประมาณสัก19 นาทีตรงนี้เล็กน้อยนะครับ
ครับ
ท่านกำนันครับท่านนายกครับติดคำว่ากำนันเพราะว่า
ขณะที่กำนันนะเพราะว่ามัสยิดกำนันฮะเขาจะเรียกกำนันกันเพราะเป็นกำนัน30
เป็นกำนัน
ปีเป็นผู้ใหญ่บ้าน15 วันเป็นสมาชิกสภาจังหวัด2 ปี 2523 เท่ากับอยู่วงการนี้มา40
ครับผม
กว่าปีแล้วอัลลอฮฺคุ้มครอง
ครับท่านที่ติดตามสังคมมุสลิมอยู่นะครับจะเห็นท่านนายกปรีดาเนี่ยนะครับอยู่ในทุกข่าวของสังคมมุสลิมนะครับ ทุกพื้นที่ที่มีสื่อนะครับท่านนายกปรีดานะครับเชื้อผู้ดีนะครับก็จะเป็น ส่วนสำคัญนะครับในการขับเคลื่อนด้านสื่อจะเห็นท่านเป็นประจำนะครับวันนี้มาที่บ้านของท่านมาที่ชุมชนท่าอิฐ ของท่านนะครับในชุมชนท่าอิฐแห่งนี้นะครับเป็นชุมชนเก่าแก่นะครับเรื่องราวประวัติศาสตร์เป็นยังไงครับ
ขออนุญาตฮะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สลามตุลลอฮ์
ชุมชนแห่งนี้อพยพมาตั้งแต่ประมาณ240 ปีที่แล้วนะฮะจากรัชกาลที่หนึ่งทรงมีเมตตา นำเหมือนขอโทษเขา ประวัติเราไม่ต้องพูดนำพี่น้องชาวไทยมุสลิมจากกรือเซะจังหวัดปัตตานีมาอยู่ที่นี่แล้วก็แบ่งไปอยู่ตามชานเมืองในกทมเช่นคลองบางหลวงเช่นใน หนองจอกมินบุรี ยันลาดพร้าวยันคลองแสนแสบ
ครับครับ
แล้วคลองแสนแสบก็ขุดโดยชาวไทยมุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลามจากปัตตานีนะประมาณ70 กิโล
ครับ
ให้รู้ประวัติแล้วกระจายไปอยู่โดยเฉพาะชุมชนท่าอิฐนี่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้อยู่ ชายแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นที่ดิน ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะฮะที่เราก็ได้รับเมตตาจากพระองค์ท่านก็อยู่กันมา ส่วนใหญ่มาอยู่ที่ท่าอิฐก่อนแล้วกระจายไปอยู่ตามบางบัวทองที่หลังนะฮะ
ครับ
จากบางบัวทองก็ไปจากท่าอิฐทั้งนั้นเลยจนเดี๋ยวนี้มีกระจายไป ทั้งจังหวัดประมาณ20กว่ามัสยิดส่วนใหญ่ มาที่นี่ก่อนมาที่ตำบลท่าอิฐก่อนนะครับ
ครับผมนี่คือคร่าวๆนะครับที่มาเนี่ยก็คือจากปัตตานี
ปัตตานีกรีเซะฮะ
ครับอย่างตะกี้นี้ที่ ท่านนายกได้เขาเรียกว่ากระแจะมาอยู่นะครับพูดกับคนที่มาขายชาวปัตตานี
มาขายของได้ไม่มากก็ยังได้อยู่ก็
โอ้โหแต่ก็
บุเลตบานเนาะบุเลซิกิ
<laughs>
เพราะดากอกีตอเลือดของเรามาจากปัตตานี
ครับผม
240 ปีอพยพมาอยู่ที่นี่ฉะนั้นเราอย่าลืมตระกูลของเราเผ่าพันธุ์ของเรานะ
ครับผม
ก็เนี่ยหลานชายนี่ก็มาจากบางโอซีเนฮะยะลาฮะ
ครับผม
ผู้ใหญ่คุณพ่อก็เป็นคนยะลา ก็มาอยู่ที่นี่อพยพมาอยู่ที่นี่กันก็หลายสิบปีก็อินชาอัลลอฮ์เหมือนเนื้อเดียวกันไม่ว่าเราจะอยู่แห่งหนตำบลใดเราเป็นพี่น้องกันในเรื่องศาสนา
ในชุมชนนี้มีมัสยิด หนึ่งหลัง
มีขออนุญาตในชุมชนนี้อยู่แบบพหุวัฒนธรรมหรือพหุสังคมมี4 วัด1 โบสถ์1 มัสยิด
อืม
โดยเฉพาะมัสยิดเนี่ยยังเวลาทำอิบาดะห์เช่นวันศุกร์คนละหมาดหลายพันคน
ครับ
วันตรุษถึง 5-6 พันคนเพราะสบุรุษที่นี่เป็น1 ใน 10ของประเทศไทยคือมีประมาณ 6,000 กว่าคนนะ
ครับ
ถือว่าเยอะมากนะถือว่าเยอะมากแต่เราอยู่ร่วมกันอย่างสันติให้เกียรติซึ่งกันและกันโดยมี องค์พระมหากษัตริย์เป็นองค์พระประมุขทศพิธราชธรรมดูแลทุกศาสนาเท่าเทียมกันท่านจุฬาฝากไว้ด้วยนะฮะว่าเราอย่าลืมผู้มีพระคุณของเรานะฮะเราในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอันนี้สำคัญมากเพราะที่ดินชายแม่น้ำเป็นที่ดินทรัพย์สินหมดเลยทรัพย์สินทรัพย์พระมหากษัตริย์ที่เราชาวท่าอิฐได้อยู่นะครับ
ครับผมวันนี้ก็ได้พาทุกท่านไปชม สำหรับชุมชนริมน้ำ
ครับ
กับทางผู้ใหญ่ลุกมานมานะครับท่านผู้ใหญ่ครับใน ชุมชนท่าอิฐของเรานี้นะครับที่เราได้อยู่ร่วมกันเนี่ยนะครับที่เราได้ไปเดินชมวิถีมาเนี่ยนะครับวิถีที่ได้อยู่กันเนี่ยนะครับมีความเป็นเอกลักษณ์คนท่าอิฐ แฝงด้วยกลิ่นไอมาลายูนิดๆนะครับ
ยังมีอยู่ฮะขออนุญาตยัง
ยังมีนิดๆนะครับ
ผู้รู้เก่าๆยังพูดมาลายูได้เช่นผู้นำเช่นตัวอิหมัมหรืออะไรอาจารย์คนดูนี่ยังพูดมาลายูได้หมดฮะ จะเป็นที่น่าทึ่งสำหรับคนปัตตานีที่มาที่นี่เขาก็งงกันอยู่ว่าเอ๊ะเรายังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีด้วยภาษายังรักษาได้อยู่ยังมีบางส่วนแต่รุ่นใหม่ก็เริ่มจะจางไปหมดแล้วฮะรุ่นใหม่
อันนี้กิจกรรมในส่วนของรอมฎอนนี้นะครับในรอมฎอนนี้ทางมัสยิดท่าอิฐนะครับมามีกิจกรรมพิเศษในช่วงของรอมฎอนนี้อย่างไรบ้างครับอย่างที่ได้ยินอยู่นี้ก็เป็นเสียงตามสาย
เสียงตามสาย
นะครับมีการจัด ละศีลอดทุกวันไหมครับ
ขออนุญาตฮะมีการโดยอนุมัติของคณะอิหมัมกรรมการมัสยิดให้มีการจัดละศีลอดพร้อมข้าวดึกด้วยนะฮะ โดยไม่ให้เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นโดยได้รับอนุเคราะห์จากพี่น้องประชาชนและก็ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายที่มาช่วยกันที่นี่เพื่อกระตุ้นให้คนได้อยู่ในมัสยิดนะในว่ามัสยิดเนี่ยเป็นบ้านของอัลลอฮ์เป็นที่พึ่งพาของเราได้ทุกคนสมมติเหมือนที่มักกะฮ์หรือมะดีนะห์ที่เขาเลี้ยงละศีลอดใช่ไหมจะมีผู้ ไปแสวงเป็นทั่วโลกไปละศีลอดเขาถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเพราะว่าการที่ให้คน ทางหลักการของเรานะฮะ ให้คนละศีลอดเหมือนกับเราได้ บวชเองด้วยนะฮะและเท่ากับเท่าบุญเท่ากันนะฮะขออนุญาตจากที่ผมเป็นนักเรียนปนมานะถือเป็นผลบุญมหาศาลมาก เลยท่านอิหม่ามขอบคุณท่านอิหม่ามกรรมการมัสยิดที่มีวิสัยทัศน์รณรงค์ทั้งเรื่องในเดือนรอมฎอนเนี่ยและให้ประดับไฟให้สง่างามเพื่อให้พี่น้องต่างสิ่งได้เห็นว่าเรายินดีต้อนรับเดือนรอมฎอนอันเป็นเดือนที่ประเสริฐของพวกเรานะครับเพื่อให้พี่น้องศาสนิกได้เห็นไม่ใช่ว่าปิดมัสยิดจนมืดนะฮะไม่เหมือนตอนนี้ทั่วประเทศทั่วโลกติดมัสยิดกันอารารามเพื่อแสดงให้เห็นความสำคัญของเดือนรอมฎอนของเรานะครับ
ครับผมทำดีแล้วครับก็มีอาหารละศีลอดอาหาร โซโฮนะครับท่านใดที่ผ่านไปผ่านมา
เอามานี่มานี่สิหลานบัชชาดมานี่บัชชาด
ถึงแม้ว่าในส่วนของตำบลท่าอิฐเนี่ยจะอยู่ลึกติดแม่น้ำเจ้าพระยาถ้าบอกว่าเดินทางเข้ามาจากถนนรัตนาธิเบศร์เนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าท่านเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ
เอาเนื้อมาสิเนี่ย
ท่านก็สามารถที่จะนะครับมาร่วมละศีลอดนะครับมีทุกวันนะครับตลอดรอมฎอนมาร่วมกินทานอาหารโซโฮก่อนที่จะเริ่มการถือศีลอดในวันถัดไปที่นี่ก็มีหมดนะครับ
ได้ฮะไม่มีข้อแม้ แล้วฝากอีกเรื่องได้ไหมฮะอีกเรื่องหนึ่ง
และเราก็เปิดในเรื่องของการเอติกาฟกันตั้งแต่ต้
เอียติกาฟด้วยฮะ รณรงค์ฮะรณรงค์
นเดือนเลยนะครับไม่ได้เน้นในเรื่องของ10คืนสุดท้าย10คืนสุดท้ายก็เน้น เน้นเพิ่มขึ้นอีกนะครับ
ฝากประชาสัมพันธ์อีกเรื่องนะฮะโดยเฉพาะทุกคนต้องกลับไปหาอัลลอฮ์นะฮะ
ครับ
โดยเฉพาะถ้าไม่มีที่ฝังมาที่นี่ได้เลย
อ๋อ
พร้อมทุกอย่างโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายมัสยิดออกให้หมดแล้วก็ค่าหลุม ตัวกำนันปรีดาออกมาประมาณ50 กว่าปีแล้วค่าขุดหลุม
อ๋อทำดีแล้วครับ
เท่ากับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นบางแห่ง มายัดละเป็นหมื่นก็มีนะขอโทษด้วยนะบางแห่ง
ครับ ครับ
ค่าใช้จ่ายแต่ที่นี่ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
โอ้ทำดีแล้ว
สมมติว่าไม่มีที่ฝังสมมติจะเป็นมุสลิมแล้วอย่างเดียวทำมาที่นี่ผมให้ท่านผู้ใหญ่รับรองฝังได้หมด ที่นี่มีกระทั่งตุรกีพม่าอะไรมาฝังที่นี่กันนะ
มีจีนด้วยวันนั้น
มีจีนด้วยฮะ
ปีนั้นแต่ว่ามีอุจญาจากจีนมาเสียชีวิต
มีจีนมีอิตาลีด้วยนะฮะ
ครับผม
ชาวอิตาลีแคนาดาด้วยนะฮะมาฝังที่อินโดนีเซียด้วยนะฮะ
ทำดีแล้ว
แล้วโดยเพราะ กุโบนี้ก็ได้รับการต้อนรับจากอดีตนายกรัฐมนตรีจากมาเลเซียบินมาเซียรอกุโบท่านเลขาธิการอาเซียนทำให้ตำบลของเราก็ต้องปรับปรุงให้ทันสมัยขึ้น
อืมครับผม
นะฮะ แล้วก็ได้รับเกียรติว่าคนระดับอินเตอร์ก็มาเยี่ยมเยียนที่นี่ตลอด
ครับผม
อินชาอัลลอฮ์ขอดุอาด้วยนะฮะ
ครับผมครับ ตอนนี้ก็ อยู่
เอาขออนุญาตนิดเติมนิดในช่วงโควิดที่อื่นไม่รับฮะที่ท่าอิฐรับหมด
ครับ
เราไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยโดยผู้ใหญ่ลุกมันเป็นตัวหลักในการแต่งชุดและละหมาดกันบนรถอะไรต่ออะไร
ครับผม
ประมาณเกือบ100มายัดนะครับช่วงโควิดเยอะมากครับ
ครับผม ครับผม
ฝากนะฮะฝากว่าไปที่ไหนไม่ได้มาที่ท่าอิฐพร้อมที่จะดูแลพี่น้องของเรานะฮะถือว่าเราเป็นพี่น้องกันร่วมโลกกันนะ
ครับผม
ในทางศาสนานะครับ
นี่แล้วครับในช่วงท้ายของรายการรอมฎอนสัญจรกับ Ameer Channel นะครับก็อยากจะให้นะครับโดยท่านผู้ใหญ่ก่อนนะครับได้ฝากนะครับอะไรเล็กๆน้อยๆกับพวกเราชาว
ผู้ใหญ่
Ameer Channel นะครับในช่วงของรอมฎอนนี้นะครับในเรื่องราวของชุมชนท่าอิฐนะครับก็เรียนเชิญครับ
เชิญ
ก็ฝากครับชุมชนท่าอิฐนะครับเป็นชุมชนเก่าแก่นะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับท่านอย่างที่ท่านนายกได้เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับ เราพร้อมนะครับทั้งสถานที่นะครับ แล้วก็ เรื่องของกินนะครับ ทางมัสยิดทางคณะกรรมการมัสยิดร่วมกับทาง ท้องถิ่นนะครับอบต.ทำงานบูรณาการร่วมกันนะครับครับ
ครับผมก็เป็นสิ่งที่ ได้ฝากเอาไว้นะครับมาท่าอิฐอุ่นใจนะครับได้รับการต้อนรับนะครับพวกเราเป็นพี่น้องกันนะครับครับท่านนายกครับฝาก
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ก็ฝากในเดือนอันศักดิ์สิทธิ์เดือนรอมฎอนซึ่งเราก็ทราบดีว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่กุรอานได้ประทานลงมาแสดงว่าเป็นเดือนที่ประเสริฐนะฮะก็ฝากให้พวกเรา ในการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนี้ให้มีพลานามัยสมบูรณ์นะฮะมีพลานามัยสมบูรณ์นะฮะแล้วก็ให้พระองค์อัลลอฮ์ทรงตอบรับอิบาดัตของพวกเราทุกคนนะฮะในทั้งประเทศไทยและทั้งโลกด้วยนะฮะ โดยเฉพาะชาวท่าอิฐของเรานะขอให้อยู่ในแนวทางอัลลอฮ์แล้วก็ต้องขอบคุณฝ่ายปกครองที่ช่วยกันรณรงค์ในการ ดูแลพี่น้องเราเรื่องยาเสพติดอะไรต่างๆที่นี่ก็รณรงค์กันอย่างเข้มแข็งนะครับก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์ฮะขอ ให้ทุกคน ปฏิบัติในเดือนรอมฎอนอันประเสริฐนี้ อย่างสมบูรณ์นะทุกอามัลอิบาดัตแล้วก็พระองค์อัลลอฮ์ทรงตอบรับอิบาดัตทุกอย่างในธรรมที่เดือนรอมฎอนของเรานี้นะครับ
ครับผมมีคอมเมนต์ต่างๆนะครับเข้ามายังทีมงานของเรานะครับรับชมจากหนองจอกนะครับ จากพื้นที่ต่างๆนะครับที่ได้ชมเข้ามานะครับได้ส่งข้อความเข้ามาก็ทำอีกแล้วครับตอนนี้ทุกท่านที่
อินนาลิลลาอินนาอิลัย
ได้ชมกันนะครับที่มัสยิดก็มีประกาศยานาซะห์ด้วยนะครับในช่วงของรอมฎอนนี้
ลูกหลาน เดี๋ยวก็ผมก็ต้องดูแลค่าหลุมอะไรเหมือนเดิม
ครับผม
เอาเล็กน้อยจากท่าอิฐฮะหลาน
ครับผม
อันนี้จากเนื้อแดดเดียวเมื่อกี้จากหลานสาวแล้วก็บดินดาอีที่มีชื่อเสียงมอบให้ทีมงานด้วยนะฮะ
ครับยาซากัลลอฮุคอยรอนครับผม
เนื้อแดดเดียวกับบดินดาอี
โอ้มาท่าอิฐนี่ค
เล็กๆน้อยๆฮะอันนี้เล็กื
อ signature
อันนี้จากน้ำใจให้ไม่มีการเมืองนะฮะไม่ได้ทำเพื่อหวังเลือกตั้งอะไรให้ทำเพื่ออัลลอฮ์
ครับผม
ทำเพื่ออัลลอฮ์นะฮะจะขอดุอาให้ทั้งพวกเราด้วยนะฮะ
ครับผมครับผม
ฐานะเราเป็นพี่น้องขอดุอาให้ชาวพี่น้องมุสลิมชาวไทยของเราให้อยู่ในทางอัลลอฮ์แล้วก็มีมุรอสกีด้วยนะอยู่ในทางอัลลอฮ์มุรอสกีด้วย
ครับ ครับ ครับรอมฎอนสัญจรกับ Ameer Channel ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ลุกมานท่าอิฐนะครับผู้ใหญ่หมู่10ตำบลท่าอิฐนะครับแล้วก็ทางนายกปรีดา เชื้อผู้ดีครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐครับที่วันนี้ได้เปิดชุมชนตำบลท่าอิฐให้กับทางด้านทีมงาน Ameer Channel ได้ถ่ายทำนำสิ่งดีๆจากชุมชนท่าอิฐไปยังท่านผู้ชมผู้ฟังที่รับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับเน้นย้ำครับมาท่าอิฐยินดีต้อนรับนะครับโดยทีมงานของท่านนายกปรีดา เชื้อผู้ดีนะครับแล้วก็พี่น้องชาวตำบลท่าอิฐทุกท่านที่ท่านเห็นอยู่นี้ร้านค้าเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองในชุมชนท่าอิฐนะครับมีหลากหลายของกินมุมอร่อยมากมายคาเฟ่เยอะ
เยอะเยอะมาก
เลยทีเดียวนะครับตรงข้ามกับมัสยิดก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเป็นเกาะเกร็ด
อินชาอัลลอฮ์ เกาะเกร็ดฮะ
นะครับเป็นเกาะเกร็ดแหล่งขึ้นชื่อของจังหวัดนนทบุรีนะครับมาขึ้นเรือที่หน้ามัสยิดท่าอิฐนะครับฝั่งมัสยิดท่าอิฐก็ได้นะครับและคืนนี้นะครับมีร้านที่เปิดหลังจากตะเราะเวห์แล้วเดี๋ยวทีมงานนะครับจะไปเก็บในส่วนของร้านต่างๆที่อยู่ในเขาเรียกว่ามุมลับของชุมชนท่าอิฐ
นะ ได้
นะครับไปนำเสนอให้กับท่านทุกท่านนะครับได้เข้ามาเยี่ยมชม ตำบลท่าอิฐนะครับกันได้หลากหลายมิติในช่วงของรอมฎอนนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องจากไปด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้นะครับเวลาละศีลอดที่ชุมชนตำบลท่าอิฐครั้งนี้นะครับ
อินชาอัลลอฮ์
18:29 น.นะครับ 18:29 น.เหลือเวลาอีกเล็กน้อยก็คงจากลาไปด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะทิ้งท้ายด้วยกับบรรยากาศในชุมชนตำบลท่าอิฐแห่งนี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วันที่ใด วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณ
สวัสดีครับ
อันนี้เล็กน้อยนะ
โอ้ยะซากัลลอฮ์ครับ
เนื้อแดดเดียวกับบดินดาอี
นี่มาถึงท่าอิฐแน่นอน
เดี๋ยว ละสินอดในมัสยิด
ได้เลย
มาถึงท่าอิฐแน่นอนเนื้อเค็มเนี่ย
เอาน้ำด้วยน้ำด้วยมีน้ำ
ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตนะขออนุญาต
ได้ครับได้ครับ
ท่านจุฬาบินไปแล้วนะบินไป
ชัดเลย
เป็นแขกรอบิตอกับเราวันที่19เพิ่งบินไปเป็นแขกของมูลที่อะไรรอบิตอไม่ใช่รอบิตอ